ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการให้โทรศัพท์ของคุณใช่ไหม หมายถึงคลิปในโทรศัพท์ของคุณนั้นมาอยู่ในคอม สิ่งแรกนั่นก็คือ เดี๋ยวปิดนี้ไปก่อน ปิดแล้ว โอเค สิ่งแรกที่คุณต้องการก็คือสายชาร์จ เสียบมันไปเลย หลังจากนั้นก็เสียบนี้เข้าไปในคอม เรียบร้อย หลังจากนั้นมันก็จะมีอันนี้ขึ้นมาให้กดอนุญาต หลังจากนั้นให้คุณเข้าไปที่ This PC นี่ This PC เข้า หลังจากนั้นก็รอ เดี๋ยว หลังจากนั้นให้คุณเลื่อนลงมา นี่ แล้วมันก็จะมีนี่ขึ้นมา ให้กดเข้า แล้วกดนี่ กดนี่ แล้วกดนี่ เรียบร้อยครับ แค่นี้คลิปมันก็จะอยู่แค่นี้ คุณก็จะสามารถเอาคลิปลงอันนี้ได้ ดูนะ ผมจะเอาคลิปนี้ คลิปนี้ กดคัดลอก หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ไฟล์ที่คุณนั้นเก็บภาพ หมายถึงวิดีโอไว้ หลังจากนั้นคุณก็วางมันเลย นี่เรียบร้อย แค่นี้คลิปมันก็จะอยู่ในไฟล์ของคุณแล้ว คลิปก็มีแค่นี้แหละ บาย